เนี่ยหลังจากเราถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยเนาะ เรามาดูกันที่ว่าน้ำมันเครื่องแห้งแบบนี้ใส่น้ำมันเครื่องไปแล้วมันจะเป็นยังไงจะควันจะออกท่อไหม ถ้าควันออกท่อก็จะทำให้หัวเทียนบอดนะดับกลางทางสตาร์ทไม่ติดกินน้ำมันเครื่องเพราะว่าน้ำมันเครื่องถูกเผาไหม้ออกท่อไอเสียไปหมดแล้วมาดูกัน ดูมีควันไหม ไม่รอดนะครับควันออกท่อไปแล้วเนี่ยสาเหตุของหัวเทียนบอดบ่อย แล้วก็กินน้ำมันเครื่องแล้วก็ นั่นแหละ เสียนะ ขับไปกลางทางเครื่องดับ สาเหตุต่างๆเนื่องจากต้องดูแลน้ำมันเครื่องให้เป็นอย่างดี น้ำมันเครื่องก็เหมือนกับ เส้นเลือดนะเนาะ น้ำมันเครื่องก็เหมือนกับเลือดนะต้องไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายเช่นเดียวกันน้ำมันเครื่องก็ต้องไปเลี้ยงส่วนต่างๆของเครื่องยนต์เช่นกันมันจะเป็นลูกสูบ ทุกส่วนนะเนาะในเครื่องนั่นแหละนะที่สำคัญคือพวกลูกสูบเนี่ยมันจะมีความร้อน นะเรามาดูหัวเทียนกันว่าถ้าเกิดเครื่องหลวมหรือว่าเครื่องมีควันออกหัวเทียนจะเป็นยังไงมาดูกันต่อ ถอดออกมาแล้วนี่หัวเทียนนะ มองเห็นไหมเนี่ยนะวางก่อนนี่หัวเทียน มันจะมีลักษณะของนี่น้ำมันเครื่อง เนาะโอ้โหนี่เขี้ยวนี่เยิ้มไปหมดด้วยน้ำมันเครื่องเนื่องจากการเผาไหม้ไม่หมด น้ำมันเครื่องส่วนเกินนะก็จะมาอยู่ที่ห้องเผาไหม้แล้วก็เผาไหม้ไม่หมดกลายเป็นควัน แล้วก็จะมาสะสมที่เขี้ยวหัวเทียนเนี่ยทำให้หัวเทียนบอดเกิดการลัดวงจรนะ ไม่เกิดประกายที่เขี้ยวแล้วเกิดการลัดวงจรด้านใน ด้านในมันจะเป็น ขั้วบวกขั้วลบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะลัดวงจรลงตัวโครงของหัวเทียนนะก็ทำให้หัวเทียนไม่เกิดประกายไฟก็หัวเทียนบอดสตาร์ทเครื่องไม่ติดนั่นแหละคือสาเหตุหลักๆโอเค